การนอนหลังจากการเสริมจมูก มันก็มีข้อควรปฏิบัติเหมือนกันพอเราเสริมจมูกไปเสร็จ ผมเนี่ยจะแนะนำเลยว่าคุณควรนอนหมอนหนุนหมอนเนี่ย3ใบ คุณเอาหมอนเนี่ยมาเรียงกันเลย3ใบ สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมอเอสนะครับจาก ESS Clinic นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงการนอนหลังจากการเสริมจมูก ซึ่งมันก็มีข้อควรปฏิบัติเหมือนกันนะครับพอเราเสริมจมูกไปเสร็จเนี่ยผมเนี่ยจะแนะนำเลยว่านอนหมอนหนุนหมอนเนี่ย3ใบ คุณเอาหมอนเนี่ยมาเรียงกันเลย3ใบ เพื่ออย่างน้อยสุดเนี่ยให้คุณเนี่ยนอนในท่าที่มันสูงกว่าปกติ ประมาณสักเป็นมุมอย่างเงี้ยนะประมาณสัก 35-45 องศา สาเหตุที่ให้นอนหมอนสูงเพราะอะไร เพราะว่าให้เลือดมันไหลลงมา การบวมช้ำจะลดลง เลือดมันจะไหลลงมาเสร็จมันก็จะทำให้การบวมช้ำลดลง แผลคุณก็จะหายไว อาการบวมช้ำคุณก็จะหายไว จมูกคุณก็จะเข้ารูปไว อันนี้คือทฤษฎีที่ว่าทำไมนอนหมอนสูง และต่อมาเนี่ยทำไมว่าเราจะจำเป็นต้องมีหมอนรองคอเพื่อมาล็อกไว้ หลักๆ เลยเนี่ยเราเองบางคนก็จะชินกับการนอนตะแคง พฤติกรรมเนี่ยนอนตะแคง ซึ่งการนอนตะแคงก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยไปโดนไปกระแทกส่วนของเตียงเองของหมอนเองของคนข้างๆเอง ซึ่งหลังจากที่เรานอนหมอนหนุนหมอน3ใบเสร็จปุ๊บแล้วเรามีหมอนรองคออีกเนี่ยหรือนอนหนุนหมอน2ใบแล้วก็มีหมอนรองคอเนี่ยจะช่วยให้ลดการกระแทกและก็ลดการบวมช้ำลงได้ ส่วนท่าทางที่ไม่แนะนำให้นอนเลยคือการนอนคว่ำอันนี้ไม่ได้เลยใช้คำว่าไม่ได้เลย เพราะว่าเราเพิ่งผ่าตัดไปอะนะแล้วพอเราไปนอนคว่ำเสร็จมันกระแทกมันอะไรเงี้ยสิ่งที่ต้องระวังเลย แล้วก็บางคนเนี่ยพูดถึงขนาดว่าต้องนั่งหลับซึ่งผมว่าแบบนั้นก็ทรมานเกินไป ก็ไม่แนะนำอีกนะครับ อยากให้เรานอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ นอนหลับได้อย่างเพียงพอหลับสนิทด้วยเนี่ยซึ่งหมอน2-3ใบบวกกับหมอนรองคอผมว่าเพียงพอแล้วสำหรับการนอน ซึ่งตรงเนี้ยบางคนก็มีความเข้าใจผิดเรื่องของการนอนกันเยอะ แต่อยากจะบอกว่าแค่ปฏิบัติตามนี้นะ บวกกับประคบเย็นในช่วงแรก 3-4 วันแรก แล้วก็ต่อมาก็ประคบอุ่น บวกกับการงดของแสลง นอนพักผ่อนเพียงพอ อย่าออกแรง อย่าออก activity เยอะเพื่อให้มันเลือดลมสูบฉีดแค่ระวังสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณน่ะหายไวแล้ว วันนี้ผมหมอเอสจาก ESS Clinic ลากันไปก่อน สวัสดีครับ